มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดมรดกของคุณปู่ไพวงษ์ที่เตรียมจะยกให้น้องปีใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็รวยมากๆนะคะสำหรับครอบครัวเตชะณรงค์ ล่าสุดค่ะ พ่อของหนุ่มสงกรานต์หรือว่าคุณปู่ไพวงษ์นะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ เรื่องราวของน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของแอฟทักษอร อยากให้ทุกคนอ่านข่าวดีๆ อย่าเข้าใจผิด โดยคุณปู่ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอโทษนะครับ ตามข้อความบางตอนที่คุณกล่าวว่าสงกรานต์ไม่เคย support ดูแลปีใหม่นั้น ต้องขอแก้ข่าวตรงนี้นะครับว่าเรามีกองทุนที่จะดูแลลูกหลานโดยเฉพาะปีใหม่ ก็ได้รับการดูแลตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้และตลอดไป รวมถึงเงินฝากประจำปีของปีใหม่ด้วยครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ อันหนึ่ง ฟังคำสัมภาษณ์ของคุณแอฟทุกครั้งก็ไม่เคยพาดพิงถึงเรื่องนี้ จึงขอความกรุณาช่วยพิจารณาในการเขียนข่าวเพื่อการเข้าใจของแฟนคลับด้วยครับ โดยทางบ้านของสงกรานต์ก็มีทั้งเงินฝากประจำปีแล้วก็กองทุน รวมถึงน้องปีใหม่ก็ได้รับการดูแลที่ดีมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กและตลอดไปด้วย เรียกว่าคุณปู่มาเองนะคะ ปกป้องทุกคนทั้งลูกชายหลานสาวแล้วก็แอฟทักษอรอย่างชัดเจนค่ะ และในอนาคตนะคะโบนันซ่าเขาใหญ่แห่งนี้น่าจะตกเป็นของน้องปีใหม่อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ปู่ไพวงษ์ลงภาพอบอุ่น ครอบครัวสงกรานต์นะคะ เล่นสนุกสนานกับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รัก ที่ไม่ได้เจอกันมานาน เป็นภาพที่มีแต่รอยยิ้มจริง ๆ ค่ะ เมื่อคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้ลงภาพความน่ารักแล้วก็อบอุ่น ลูกๆหลานๆได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ครบทีมจริง ๆ ค่ะ เพราะมีน้องปีใหม่มาเจอกับคุณพ่อสงกรานต์แล้วก็คุณปู่ไพวงษ์รวมไปถึงญาติๆคนอื่นนะคะ เล่นกันสนุกสนาน ภาพแห่งความสุข นอกจากนี้นะคะ สงกรานต์ได้เจอกับปีใหม่ลูกสาวยังเสริมทัพไปด้วยมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็ภูผา แล้วก็หลานสาวน้องโคโมที่มาเสริมทัพความเฮฮาในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะค่ะ ซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ได้เขียนแคปชั่นบ่งบอกถึงความสุขในหัวใจ ว่าไม่เจอกันนาน พอเจอกันก็สนุกแบบนี้แหละ ขอขอบคุณข้อมูลจาก w e l l f i s Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ